คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune ox นะครับ ตอนนี้ก็มาด้วยงบ 10,000 นะฮะทุกคนไปเดิม bet 100 ไปก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ auto ไปเลย 50 รอบนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่คนดูขอผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ วันนี้ก็ถือโอกาสจัดให้เลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ค่าย PG ก็มีเกมใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะทุกคน แต่ว่าเกมนี้ก็ยังถือว่าเป็นเกมขวัญใจผมเหมือนเดิมนะครับ แต่พักหลังมาก็นานๆทีจะเข้ามาเล่นนะฮะ วันนี้ตั้งเป้าว่าจะเอากำไรสักหมื่นสองหมื่นก็พอนะ ทุน 10,000 นะครับ ประเดิมยุทธใหม่ด้วยนะฮะ มาดูว่าจะแตกดีหรือเปล่านะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือว่ามีกิจกรรมอะไรก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ แล้วก็หากใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังทันอยู่นะครับ ประกาศผลวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ10 รางวัลนะฮะ เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ มาลุยต่อเลยครับผม ตอนนี้ auto ก็หมดไปแล้ว 21 รอบนะฮะ เกมโชคลาภค่าย PG ก็ตอนนี้ก็จะมีเป็นเกมหนูเกมอัวแล้วก็เกมเสือนะครับ เกมเสือล่าสุดผมไปเล่นมาแตกดีอยู่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เกมอาแปะนะครับ เกมอาแปะช่วงนี้โอ้โหเล่นบ่อยมากนะฮะ มาลุยต่อเลยครับผม เฮ้ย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 โดดเพื่อน โดด โอเคสวยจัดไปครับผม ดูดิว่าจะได้คูณ10หรือเปล่านะครับ จังหวะนี้อะไรก็เอานะทุกคน ขอให้ได้คูณ10ก็พอนะฮะ เฮ้ยหรือว่าจะได้เป็นประทัดทุกคน ไม่ขอเอาประทัดก็พอนะ <laughs> ประทัดมันกากไปนะฮะ ไหลมาครับผม อั่งเปาเพื่อน อั่งเปา โบะไป โบะไป มันต้องอย่างนั้นครับผม คูณ10นะ เรียบร้อยครับผม แม่งมาว่ะ โอ้โห super mega win นะครับ ได้มาที่ 10,000นะฮะทุกคน มาลุยต่อเลยแล้วกันนะครับ เล่นแป๊บเดียวตอนนี้กำไรก็มีมาที่ 7,000 แล้วนะฮะ ตอนนี้ auto เราเหลือแค่ 16 รอบเองนะฮะทุกคน โอ้ย แม่งขาดแค่ 2 ช่องเองอะงานนี้ได้คูณ10นะ มาเดี๋ยวหมด auto นี้ผมค่อยเพิ่ม bet แล้วกันนะครับ โอ้โห แถว3ไม่มาเป็นถ้วยทองว่ะ มายัด bet 400 ไปเลยแล้วกันนะฮะทุกคน
666。
เวลาเราเล่นเกมเราจะเพิ่ม bet เราต้องดูจังหวะของเกมด้วยนะฮะทุกคน ถ้าดูแล้วมันแตกดีก็เพิ่มไปเลยนะครับกำไรแน่นอนนะฮะ มา bet 400 ขอคูณ 10 สักรอบก็พอนะ <laughs> ดูดีว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าใส่ auto แตกดีเหมือนกันนะ บางเกมถ้ามันหน่วงจริงใส่ auto หรือว่าเทอร์โบก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวลองใส่อีกสัก 10 รอบแล้วกันนะทุกคน
赞，宁静百倍。
ตอนนี้ก็ถือว่าเรายังคุมกำไรอยู่นะฮะ ยังไม่ขาดทุนนะครับ
666。
เฮ้ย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  เอ้ย นึกว่าจะโยนครับผม
太秀了。
โดนหรือเปล่ารอบนี้ โอ้โห ล่อโคตรเก่งครับผม เอาโยนเพื่อน โยน โอ้โห นึกว่าจะโยนครับผม สำหรับใครที่ไม่ชอบเวอร์ชันที่มันไหลช้านะครับ ใส่เทอร์โบไปเลยทุกคน แตกไวเลิกไวให้มันจบๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังใส่อยู่นะ <laughs> ไหลไวมากนะครับ มาปิดไปเลยแล้วกันนะ อุ้ยอุ้ยจัดไปครับผมคูณ 10นะฮะทุกคน อั่งเปาอีกแล้วนะฮะ <laughs> เอาว่ะ super mega win นะครับ ได้มาที่ 40,000นะฮะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห โอเคครับทุกคน เลิกเลยดีไหม <laughs> ในใจก็อยากไปต่ออยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า soft ทุนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามา 10,000นะครับ ตอนนี้กำไรก็ได้มาที่ 40,000นะฮะทุกคน โอ้โห แตกดีเหมือนกันนะครับ แตกดีแบบนี้ผมว่าจะกลับมาย้ำอีกสักรอบแล้วกันนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปถอนก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ